ชื่อปิ่นนะคะ มาจากอ่างทองค่ะ
อ้าวสาธุ
ก็ครั้งนี้เป็นเป็นครั้งแรกอะค่ะที่เคยมาทำอะไรแบบนี้ค่ะ
เจริญพร
ใช่ค่ะ อืม ความรู้สึกที่ได้แล้วก็ที่ได้จากครั้งนี้นะคะ คือมันรู้สึกว่ามีสติ เหมือนรู้จิตตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือน
อืม
เราเราเรานิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจริญพร
ค่ะ แต่ก็มันหนูว่าสี่ห้าวันแรกอะจะแบบมันดีมากเลยนะคะ แต่มาวันที่หกเมื่อวานใช่ไหมคะวันที่หกมันจะมีเรื่องที่ทำให้เรากังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกระทบมันทำให้เราไม่นิ่ง
อืม อืม
ค่ะ มีความวิตกกังวล
มันเป็น เป็นความวิตกประเภทไหนอะโยมเป็นเรื่องอะไรที่เข้ามา
มันเป็นเรื่องเล็กๆที่ทำให้เรา มันมันเข้ามา
อืม
ทำให้เราคิดอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเวลาเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยเอ่อจะต้องละสิ่งอื่นออกไปก่อนนะเวลาเราปฏิบัติเนี่ยอะไรที่มันทำให้เราเกิดความกังวลเนี่ยเราก็ต้องพยายามละเขาอย่าไปใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อเมื่อมันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องพยายามเอ่อตั้งสติให้ดีๆ
ค่ะ
แล้วก็กำหนดมาที่อารมณ์กรรมฐานให้มากขึ้นบางทีถ้ามันมีความวุ่นวายมากว้าวุ่นมากเนี่ยเราก็ต้องเดินจงกรมพอเป็นอย่างนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งแหละ
ค่ะ
เพื่อจะให้อารมณ์เนี่ยมันสงบถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องคอยระวังนิดนึง
ค่ะ
ถ้ามันจะเกิดขึ้นอีกเนี่ยก็ให้เราเอ่อพยายามหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยงอันนี้ต้องคอยสังเกตอารมณ์ตัวนี้ด้วยนะดังนั้นการรู้อารมณ์เนี่ยเราสังเกตแล้วเข้าใจเขาเนี่ยเข้าใจลักษณะอารมณ์ที่จะกระทบกับสติเราได้หรือทำให้เราเกิดความว้าวุ่นเนี่ย
ค่ะ
ก็เราให้เราระมัดระวัง
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรก็เราก็ได้ได้พบว่าห้าวันแรกนี้ปกติใช่ไหม
ห้า เอ่อ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามอ่ะ มันยังมันยังฟุ้ง
เจนพอ
มันยังมีแบบเรายังไม่เคยทำแล้วมันมาฝึกอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกฝืนตัวเอง
อืม
แล้วก็
เจนพอ
แต่เรามีเขาเรียกอะไรที่พระอาจารย์บอกสติที่จะแบบมีความตั้งใจค่ะ
อืม
ที่จะทำมันก็เลยแบบมันเกร็งบ่า
อืม
หลังอะไรพวกนี้หมดเลยนะคะ
เจนพอ
แต่ก็อยากจะทำให้มันมัน
มันได้
เราสำรวจใช่ค่ะ สำรวจลมหายใจตัวเอง
อืม
รู้ลมหายใจเข้าออกอะไรเงี้ยค่ะ ถึงบางครั้งเรานับได้แค่สามนะคะ แล้วมันก็ฟุ้งไปที่อื่น แต่เราก็กลับมานับใหม่ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ นับได้สักสี่ห้ารอบค่ะ ถึงแปด แล้วมันก็จะกลับไป
อืม
แต่วันที่สี่กับวันที่ห้า วันที่ห้าจะดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่านั่งแล้วขาเรารู้สึกสบายสบายตัวเบา
อืม อืม
เหมือนรู้สึกสงบอะค่ะ
เจนพอ
ค่ะ
เสียดาย เสียดายจริงเลยคนใหม่ๆเนี่ยเวลา
วันที่ห้าค่ะรู้สึกอย่างนั้นแต่วันที่สี่ยัง ยังกำหนดลมหายใจตัวเองอยู่ค่ะ แต่วันที่ห้านี้ขาจะแบบปกติมันจะชาต้องเปลี่ยนข้างต้องนั่นนี่ค่ะแต่ว่ามีวันที่ห้านี้จะรู้สึกว่าเรานั่งแล้วเรารู้สึกสบายค่ะ
เจนพร เจนพร แล้วเรานั่งตรงไหนเนี่ยจำได้ไหมตำแหน่งที่นั่ง
ตรงนี้เลยค่ะลมพัดมาอย่างดีเลย
อ่า เออยังดีเลยอ่าอันนั้นก็เราจำตำแหน่ง อย่างนี้นะโยมเวลาปฏิบัติเนี่ยถ้าคนปฏิบัติต่อเนื่องคนใหม่ๆเนี่ย ประมาณนี้แหละ วันที่ห้าวันที่หก ประมาณนี้หรือแม้บางคนก็เจ็ด มันจะได้เริ่มเริ่มได้สภาวะที่สงบ
ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มจะ ควบคุมหรือสามารถที่สงบอยู่ในอารมณ์นั้นได้ต่อเนื่อง ตอนนี้บอกว่ามันเสียดายมากคือไม่รู้ว่ามีคนใหม่มาแล้วก็ จะต้องจัดอย่างนั้นคือมันก็ต้องจัด ให้มีการปฏิบัติอย่าง อย่างอย่างดีก็คือต้องสังเกตแกด้วยไง ถ้าบางคนนั่งแล้วยังขยุกขยิกอยู่เนี่ยอันก็ต้องหยุด
อืม
แต่ถ้านั่งอยู่ได้ต่อเนื่องติดต่อยาวนานเงี้ย ก็ต้องปล่อย ปล่อยให้ปฏิบัติต่อเนื่องเพราะว่าเราบางครั้งเนี่ย อารมณ์กำลังจะเป็นไปเหมือนโยมโอคราวนี้วันวันก่อนที่สวดมนต์บอกว่าแม่ ผมกำลังนิ่งอยู่เลย
ที่ต้นโพครับ
อ่าที่ต้นโพ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมัน
อาจารย์มันมันมีช่วงจังหวะหนึ่งอะค่ะที่ เอ่อมันปฏิบัติช่วงบ่ายค่ะตอนนั้นมันมันวันที่ห้ามันรู้สึกดีมากเลย
เจนพร อืม
แล้วแบบเรารู้สึกว่าเรานั่งได้นานจนพระอาจารย์บอกว่าให้เปลี่ยนอิริยาบถได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อ่าตอนนั้นอะลืมตาเราเผลอแบบลืมตาไวเกินไปอะค่ะ
อืม
มันเลยรู้สึกว่า มันมันมันเหมือนจะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม
อืมอืม
ใช่ค่ะมันมึนแต่ตอนนั้นอะตัวเราเบามากเลยนะคะเรารู้สึกว่า
เจนพร
มันกำหนดลมหายใจตัวเองได้อะค่ะควบคุมจิตตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม เนี่ย คืออาการมันคือเขาก็เริ่มเริ่มจะมีความตั้งมั่นได้ มันในช่วงเนี้ยเพราะนั้นโยมจึงต้องคอยสังเกตว่าในขณะที่มันจะเริ่มตั้งมั่นได้เนี่ย ให้เราสังเกตอาการแบบนั้นให้ดี
ค่ะ
ว่าอะไรที่มันทำให้เกิดความตั้งมั่น อาการที่ทำให้เราเริ่มจะตั้งมั่นได้ ให้เราสังเกตนะมันจะมีอาการบอกให้เรารู้เหมือนกัน พอเราตั้งมั่นได้เนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เราจะรู้ได้เลยก็คือว่าการหายใจเข้าออกเนี่ยจะสม่ำเสมอ
จะละเอียดขึ้น
อ่ามันจะสม่ำเสมอเบื้องต้นจะรู้เลยว่าอาการมันจะเริ่มสม่ำเสมอ เข้าก็เท่านี้ออกก็เท่านี้มันจะเริ่มเป็นระบบ นะมันจะเริ่มรู้รู้ในเบื้องต้นเนี่ยจะเห็นอาการนี้ พอมันเริ่มตั้งได้มันมีความ ตั้งมั่นในอารมณ์นั้นได้ชัดขึ้นเนี่ย มันก็จะเริ่มชัดขึ้นไปเรื่อยๆชัดขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเห็นอาการ ไหวเนี่ย เป็นไปแบบนิ่งมากเลย นิ่งมากคือมีการถ่ายผ่านมา ลมที่โยมบอกว่าลมละเอียดนั่นแหละ คือจะรู้สึกลมผ่าน ไม่ใช่ลมแบบมีลมจำนวนมากออก แต่มันรู้เลยว่าลมผ่านเข้าออกแค่นี้
เบา
เขาเรียกว่าลมละเอียด อย่างที่ลมว่าลมละเอียดเนี่ย แต่อาการเริ่มต้นเนี่ย คือมันจะเห็นอาการที่ว่าการหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยจะเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ เนี่ยมันจะรู้สึกได้เลย เพราะอะไรอย่างนั้นเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่าลมเนี่ยเริ่มละเอียดขึ้น อาการต่างๆมันจะค่อยๆปรากฏแบบนี้นะ ถ้าเราสังเกตดีๆ มันจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละ อนุโมทนานะโยม ห้าวันเนี่ย โอ้ อาตมาถึงบอกเสียดายมากๆคนใหม่ๆเนี่ย เสียดายจริงๆไม่มี
วันแรกสองวันแรกนี่คือแบบไม่ได้เลยเลย
อืม
<laughs> มันยังกำหนดอะไรไม่ได้เลยค่ะ
อืม
มีวันที่พระอาจารย์เริ่มมาค่ะ
เจริญพร
มีวันที่พระอาจารย์เริ่มมาแล้วเรารู้สึกว่า เออ มันเหมือนกับมันอุ่นใจขึ้นมาแล้วมีคน
มีคนนำเนาะ
มีใช่มีคนนำมีคนมานำฝึกอะไรเงี้ยค่ะ
เจริญพร
มันมีสติมันเริ่มจดจ่อกับสิ่งที่อาจารย์ แล้วก็มากำหนดลมหายใจตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อมาใหม่ๆเนี่ยอาตมาต้องการให้ทุกคนเนี่ยฟรีสไตล์ก่อน ก็คือมีการกำหนดบ้างแต่มันก็เลยไม่ได้มากอะไร เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับสถานที่คุ้นเคยกับบุคคลนะ คุ้นเคยกับหลายๆอย่างนะ พอวันที่สามนั่นแหละจึงให้เริ่มทำเป็นระบบนิดนึง ก็คือให้ให้มีความเข้มข้นในการปฏิบัติ เพราะเราผ่านมาแล้วสองวันเนี่ยมันมีความคุ้นเคยแล้วล่ะ แต่โยมไม่รู้ตัวหรอก อาตมาก็ดูไปเรื่อยๆ ใครเป็นยังไง ทุกคนก็พยายามอยู่แหละ
วันหลังพระอาจารย์ตั้งกล้องเลยค่ะแล้วมาเช็คกล้อง
อ๋อ เอาเอาขนาดนี้แหละ
เช็คกล้อง
เราอาตมาว่าพอดีละ แบบเนี้ยดีละ นะ เราทำอย่างนี้เนี่ยกำลังดีเลย แล้วก็อนุโมทนา
ค่ะ
โยมปิ่นนะก็ตั้งใจได้ดี อาตมาอนุโมทนานะกับคนที่มาใหม่ๆเนี่ย แต่บอกตรงๆว่าเสียดายไม่มีการ ไม่มีพี่เลี้ยงเข้าไปดูแล
ไม่เป็นไรพระอาจารย์ช่วงนี้มันใหม่ๆแล้วคนน้อยเราก็ยังดูแล
อา อาตมาประสงค์เนี่ยอยากได้ให้รุ่นใหม่ๆเนี่ย ผู้ที่มีอายุน้อยเนี่ย ได้ปฏิบัติให้มาก
เป็น
จะได้เป็น
จะได้เป็นครูเพื่อน
เป็นผู้ที่เสิร์ฟต่อ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยง แล้วก็นำไปปฏิบัติใช้
เอาความคล่องแคล่วว่องไวขึ้นมาเยอะ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นกำลังที่สำคัญ
รุ่นนี้ก็เป็น
นะคนคนแก่ๆนี่ก็จะเริ่มต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใช่ไหม สิ่งสำคัญเนี่ยต้องการ เอ่อ คนรุ่นใหม่
รุ่นแก่ๆ
นะอาตมาก็ประสงค์นะอยากได้คนรุ่นใหม่เข้ามาศึกษาให้มากขึ้นนะ เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญ
โอ้
อ่า ดีแล้วได้อีกคนหนึ่งแล้วเห็นไหม ก็ตั้งใจนะแล้วก็โยมปิ่นก็
ไปฝึกให้มันได้ดีก่อนแล้วค่อยมาเป็นพี่เลี้ยง
อยากจะให้ปฏิบัติต่อเนื่อง ถ้าเราสามารถทำได้ทุกเช้า
พี่
เพราะว่าอะไร เราได้พักผ่อนเต็มที่ เรากำหนดเวลาของเราให้ดี
พี่เลี้ยงมันคง
ช่วง
เป็นง่าย
ก่อนที่เราจะไปทำงาน เราลองพิจารณาดูว่าช่วงตีสี่หรือช่วงตีห้าที่เราสะดวก เราก็ขึ้นมาเจริญกรรมฐานของเรา บ่อยๆนะบ่อยๆเป็นการฝึกเนี่ยให้มันเกิดความคุ้นเคยให้มากขึ้น นะถ้าเกิดเราทำได้อย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการดี เมื่อเราได้มีโอกาสเข้ามาเข้าคอร์สปฏิบัติเนี่ยเราก็จะได้ได้เกิดความคุ้นเคย ได้เกิดความเคยต้องฝึกให้มาก ให้พยายามจำอาการที่เราได้อารมณ์แบบนั้นเนี่ย ให้ได้ให้ให้ได้ให้ดี นะแล้วเราพยายามฝึกอีกรอบหนึ่ง
ได้ได้พามาสาย
ก็ ยังบอกเลยก็ก็อนุโมทนา
ค่ะหนูอยากรู้ว่าถ้าเรารู้ว่าเราปฏิบัติ
ไว้
ได้ดีแล้วเราจะมีความรู้สึกยังไงอะคะ
คือการที่เราปฏิบัติได้ดีแล้วเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย เราจะเพียงรู้อาการว่าเราสงบแล้วเราเห็นสภาวะของมันเนี่ยเป็นไปอย่างนั้นแบบธรรมดา แต่นี้บางคนเนี่ยถ้าไม่ได้ยินเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจ ว่าเราได้ตรงเนี้ย ไม่ได้ไปยึดติดว่าดีใจว่าเราได้ แต่ให้เราเข้าใจว่าอาการสงบเนี่ยมันมีสภาวะแบบนี้ เราสามารถที่จะรู้อารมณ์ ตอนนี้เราได้แค่เพียงเข้าไปรับรู้อารมณ์แล้วก็สามารถที่จะ กำหนดรู้ได้ของเอ่อการ จับลมที่มันเข้าออกที่เป็นไปอย่างสม่ำเสมอ การรู้อย่างนี้เป็นแค่เบื้องต้น ต้องฝึกให้มากกว่านี้ ทำให้มันชัดขึ้นถ้าเราชัดขึ้นแล้วเนี่ย ต่อไปมันจะเกิดความแนบแน่น แนบแน่นในอารมณ์ แล้วมันจะเห็นความแตกต่างก็คือว่าความเบา ความเบาเนี่ยเมื่อเราได้แล้วเนี่ยมันจะเห็นพบความเบาเวลาเราออกมาแล้วเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่า มันเบา จิตใจมันจะเบามากแล้วก็มีความรู้สึกโปร่ง ในลักษณะที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเราทำได้ติดต่ออย่างยาวนานนะ มันจะได้แบบนั้น นะ เพราะนั้นให้เราฝึกต่อไป เนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันเป็นแค่ทางที่เราได้พบแล้ว ที่เราจะเดินต่อไป ก็ให้เรา ควบคุมแล้วก็ดู อารมณ์ของเราอย่างนี้เนี่ยอย่างที่โยมทำเนี่ยปฏิบัติอย่างนั้นนะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันก็จะได้ ทีนี้ประเด็นคือว่าถ้าเราไปทำงานแล้วมันจะรักษาอารมณ์เราได้ไหม ตรงนี้ มันจะเกิดการฟุ้ง แต่ก็อย่าไปตกใจฝึกไว้ก่อน หาเวลาเนี่ยฝึกทุกวันนั่นแหละกลับไปก็พยายามรักษาฝึกไว้ การฝึกแบบนี้มันเราจะจำไปได้ในระยะหนึ่ง แต่หลังจากนั้น ภายในหนึ่งเดือนถ้าเราไม่ฝึกใหม่ จะหายไปเลย
ต้องพักติดต่อ
มันจะหายไป
คือจากนี้ไปเราต้องฝึกฝึกต่อเนื่องไปเลยใช่ไหมคะ
ฝึกต่อเนื่อง เจนพอ
ถึงเราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
ที่ เราก็ต้องกำหนดฝึกแม้ว่าสมมติว่าเราโยมพักกลางวันเนี่ยสิบนาทียี่สิบนาทีเราก็นั่ง พิจารณาไปเรื่อยๆ แล้วก็กำหนดรู้อารมณ์ตามที่เราเคยปฏิบัตินั่นแหละตามที่เราได้นั่นแหละฝึกไป อย่าทิ้งนะ อย่าทิ้ง
ตอนแรกๆรู้สึกว่านั่งนานมากเลยค่ะเอียงหลายร้อยรอบมาก
เจริญพร
แล้วพอหลังๆมานี่แบบนั่งได้จนจบ รู้สึก
มันเป็นสภาวะแรกคือ มันจะต้องอาศัยความ อดทน นะการปฏิบัติครั้งแรกๆเนี่ยต้องอาศัยความอดทนอย่างเดียว เพื่ออะไรกำราบกิเลส นะเราต้องอดทนที่จะต้องทนกับความปวดเมื่อยของร่างกาย เพราะว่าเราไม่เคยนั่ง กล้ามเนื้อเนี่ยมันเพิ่งยืดตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเครียดไปหมดเลยอะไรสักแบบนั้น
เกร็งกล้ามเนื้อ
มันจะมีการเกร็งอะไรต่างๆ แต่เมื่อเรา นั่งไประยะหนึ่งมันมีเกิดความเอ่อ ความคุ้นเคยแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกสบาย เหมือนกับโยมโอโยมโอนั่งบอกว่าทุกข์มากเลยใช่ไหม ตอนที่มันนั่งเนี่ยรู้สึกมันมันบีบคั้นน่ะมันมันปวดปวดไปหมดเลย
ทุกอย่างบีบคั้นหมด ทั้งทั้งเสียงทั้งบีบคั้นทั้งปวดทั้งเจ็บแบบ
เออมันมันปวดไปหมดเลยโยม
หมดเลย แต่พอเราทนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคนจนโผล่ แล้วพอเรานั่งสักเดี๋ยวทุกอย่างมันหายแวบชั่วพริบตานะ
เจริญพร เจริญพร
มาตื่นอีกทีเฮ้ย
ทุกข์มันหาย
มันทำไมถึงนิ่งสงบขนาดเนี้ย
ตื่นแล้วหลับเหรอ
นี่แหละ
ไม่
ไม่ไม่โยมเขาก็มีสตินั่นแหละ คืออาการแบบนี้เนี่ย เมื่อเราผ่านจุดจุดที่มันเครียดที่สุดไปแล้วเนี่ย มันจะมีสภาวะอย่างที่โยมโอพบนั่นแหละ คือมันจะเริ่มนิ่ง มันจะเริ่มนิ่ง เหมือนกับมันมีการ กระทำที่มันต่อเนื่องมาระยะหนึ่งเนี่ย
ทุกข์มันทนอยู่ได้ไม่ยาก
ตอนตอนนั้น
มันจะมีความรู้สึกว่ามันสงบ
คนอยู่เต็มเลยเสียงมันจะดังมาก แต่หายตึง
มันมันจะสงบเลย
หายตึง
สงบเลยแล้วเราก็จะเริ่ม
ทุกข์มันทนอยู่ได้ยาก
ตั้งมั่นได้คือใจเราไม่ได้ไปใส่ใจกับความปวด นะ แต่มันอยู่ๆมันก็ มีความสงบแล้วก็ไปจับเอาอารมณ์ของเราได้ มันจะรู้สึกเอง อย่างที่โยมโอก็ได้ได้เจออย่างนี้นะ บางครั้งเนี่ยบางทีอยากจะมาถึงบอกว่าบางทีถ้ามันเครียดมากๆเนี่ยเราขยับตัวนิดนึง มันก็คลาย
ก็คลาย
พอคลายปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา
อารมณ์
มีอารมณ์รู้อารมณ์แล้วก็ ตั้งมั่นในอารมณ์ได้ดีขึ้น ในลักษณะนี้ เราก็ต้องฝึก นะเมื่อที่เราผ่านมาตลอดเวลาเนี่ย เวลามันผ่านจุดเครียดไปแล้วเนี่ย มันจะง่ายขึ้นสำหรับทุกๆคนนั่นแหละ จุดเครียดนั้นน่ะถ้าเราผ่านไปได้ มาทีละขั้นตอน นะเชิญพร